การวางเจโบหกตัวนะคะ เสร็จเรียบร้อยละหนึ่ง คือเจโบหกตัวนะคะ จะนับดูจะมีจุดเจโบอยู่หกจุดนะคะ สำหรับรับเสาโครงสร้างอาคารเป็นเสา ไอ วาย แฟรงค์ นะคะ ความสูงหัวเสาก็อยู่ที่แปดเมตรเลยค่ะ เราจะใช้เจโบยึดหกตัวนะคะ